สวัสดีค่ะ บี บี Honey Witch ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ มีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมด สี่ ตัวเลือกด้วยกัน หัวข้อในวันนี้ก็คือ เราจะมาดูกันว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะ มีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมด สี่ ตัวเลือกนะคะ กองแรกจะเริ่มจากฝั่งนี้นะคะ กองแรก I like you นะคะ กองที่สอง Kiss นะคะ กองที่สาม Girl Talk นะคะ กองที่สี่ Healing Heart นะคะ เลือกกองที่ดึงดูดมากที่สุดค่ะ แล้วไปฟังคำทำนายกัน สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่หนึ่งนะคะ คนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ I like you นะคะ มา เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าคนที่คุณนึกถึง คนที่คุณมาถามถึงนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ The Sun เจ็ดถ้วย หกเหรียญ หนึ่งเหรียญนะคะ อือฮึ เอ่อ สำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่เป็นคนคุยกันนะคะ อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ อืม ถามว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะ เราว่าตอนนี้เขาน่าจะคิดอะไรเกี่ยวกับคุณได้สักอย่างหนึ่งแหละ เหมือนเขาไปเห็นมุมอะไรบางอย่างจากคุณ นิสัยบางอย่างของคุณ มุมดีๆของคุณ หรืออะไรสักอย่าง ที่มันเป็นคำตอบให้กับเขาได้ว่า โอเค คุณน่าจะเป็นคนที่เขาจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยได้จริงๆนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกนะคะ เป็นคนที่มีตัวเลือกนะ เขาก็ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจใส่ใจคุณมากที่สุดในบรรดาคนที่เขาคุยด้วยนะ เขามองว่าคุณเป็นบุคคลที่สามารถร่วมอนาคตด้วยได้นะคะ เขามองเห็นอนาคตในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขารู้สึกว่าทุกๆอย่างในความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้มันเป็นไปได้นะคะ จากที่เห็นหน้าไพ่นะ เอ่อ แล้วก็บางคนนะคะ บางคน อืม เราว่ามันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยในบางเคสนะคะ เขากำลังคิดว่าเขาจะให้เงินส่วนนี้กับคุณดีไหม เขาจะให้ เขาจะให้คุณดีหรือเปล่า เงิน เงินก้อนนี้ เงินส่วนนี้เนี่ย ที่คุณกับเขามีการพูดคุยเจรจากันเนี่ย หรือบางคนถ้าเกิดใกล้วันเกิดของคุณนะคะ เขาก็กำลังคิดอยู่อะ กำลังคิดอยู่ว่าเขาจะให้อะไรคุณดี เขาจะให้อะไรคุณดีที่ทำให้คุณรู้สึก มันเป็นของที่คุณชอบ เป็นของที่มีค่าทางจิตใจ แล้วก็ สร้างความประทับใจให้คุณด้วยอะ เขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะให้อะไรคุณดี ถ้าเกิดมันใกล้เดือนเกิดวันเกิดของคุณแล้วอะนะ อืม ใช่ เหมือนเขาคิดว่าเขาจะทำอะไรให้คุณดีอะ มัน มันเป็น มันเป็นอะไรที่แบบ สำคัญมากสำหรับเขาอะ เออ มันเป็น มันเป็นความคิดที่แบบ เขาจะให้อะไรคุณดีอะ อะไรประมาณเนี้ย อืม เขาจะทำยังไงดี เขาจะเข้าหาคุณยังไงดี อะไรแบบนี้นะคะ โอเค มา ขอดูต่อค่ะว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีก กลุ่มที่หนึ่ง ควีนถ้วย เจ็ดไม้ สี่ดาบ High Priestess อืม เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีกนะ เอ่อ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณจะรู้จักกันมากี่ปีก็แล้วแต่นะ เขารู้สึกว่ามันจะมีบางมุมบางโมเมนต์ที่เขารู้สึกว่าแบบ นิสัยบางนิสัยของคุณน่ะ เขาเข้าไม่ถึง เขาไม่มีวันทำความเข้าใจได้ เขาไม่มีวันเข้าใจคุณได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เขารู้สึกว่า ยิ่งเขาพยายามเข้าใกล้คุณมากเท่าไหร่ คุณยิ่งห่างออกไปจากเขา หรืออาจจะเป็นลักษณะที่ คุณ คุณดูมีความลับอะ คุณดูแบบ คุณดูอ่านยาก คือรู้จักกันมานานแต่เขาก็ไม่สามารถแบบคาดเดานิสัยบางมุมได้ คือคุณยังมีบางมุมที่ยังเซอร์ไพรส์เขาได้อยู่ นะ มัน คุณยังมีมุมลับๆ อืม ใช่ เท่าที่เห็นตรงนี้นะ แล้วก็บางคนเนี่ย ถ้าเกิดอยู่ในช่วงที่แบบ ไม่ได้รู้จักกันมาก ไม่ได้สนิทสนมกันมาก อะไรเงี้ย เขาก็มองว่าคุณเนี่ย เอ่อ เขาคิดว่าคุณน่ะอ่านยาก เท่าที่เห็นตรงเนี้ย เป็นคนที่อ่านยาก นะ เป็นคนที่แบบ ภายนอกเหมือน เหมือน เหมือนจะเป็นคนเรียบร้อย อะไรอย่างเงี้ย สุภาพเรียบร้อยอะไรเงี้ย แต่คุณแอบซ่อนมุมอะไรบางอย่างเอาไว้อะ อืม เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีกคะ เจ็ดดาบ Temperance Magician King ถ้วย อืม เขากำลัง เขากำลังคิดอยู่ เขา เขากำลังคิดว่า คุณน่ะ ชอบเขาบ้างไหม คุณแอบชอบเขาหรือเปล่า คุณมีใจให้เขาบ้างหรือเปล่า ในบางเคสนะ ในบางเคส อืม อืม นั่นแหละ เขาสงสัย เขาสงสัยว่าคุณรักเขาบ้างหรือเปล่า คุณชอบเขาบ้างไหม เขาแบบ เขามีนิสัยที่ตรงกับคุณบ้างไหมอะไรแบบเนี้ยใช่แล้วก็บางคนน่ะเขาแอบคิดว่า เขาแอบคิดว่าการที่คุณกับเขาได้มาเจอกันได้มาแบบพูดคุยติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ย คิงถ้วยควีนถ้วยอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะอะไรแบบเนี้ยเขาเขาคิดว่าแบบ คุณต้องมีใจให้เขาบ้างแหละ เพราะเขาก็มีใจให้คุณอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่แล้วก็ อีกแบบหนึ่งนะ บางคนเขาคิดว่าแบบคุณมีใครในใจหรือเปล่า หรือกำลังสงสัยอยู่ว่าคุณชอบรุ่นพี่คนนี้หรือเปล่าคุณชอบรุ่นน้องคนนี้หรือเปล่าคุณชอบคนคนนี้หรือเปล่าที่คุณเข้าไปคุยกับเขาอยู่บ่อยๆเนี่ย คนที่คุณคุยกับเขาอยู่บ่อยๆมีคอนแทคกับเขาอยู่บ่อยๆเนี่ยคุณชอบเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่าฮะ มันเป็นความสงสัยมันเป็นความแบบ เห็นเขานิ่งๆแต่เขาก็ค่อนข้างส่องเก่งนะอืม เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีกเนี่ย ควีนไม้นะ เด็กเหรียญ Hermit Hierophant โอ้โห เดี๋ยวนะ คือไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบเก่งอะ เป็นคนที่เก่งบางคนเรียนเก่งเขามองว่าคุณเป็นคนเรียนเก่งเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะ เป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ด้วยนะ บางคนคุณอาจจะสอนงานคนอื่นได้หรือสามารถให้คำแนะนำคนอื่นได้หรือมีใครหลายๆคนแบบให้ความเคารพคุณนับถือคุณเชื่อถือคุณคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือในที่ทำงานในกลุ่มเพื่อนในแวดวงสังคมที่คุณอยู่ในงานที่คุณทำ นะ เขามองว่าคุณดูโตกว่าอายุด้วย บางคน ความคิดความอ่านความรับผิดชอบของคุณนะมันไปไกลกว่าอายุของคุณแล้วอะไรเงี้ย เออแล้วก็บางคนน่ะ มันจะเป็นลักษณะที่แบบ คุณกับเขาอะอายุต่างกันขนาดเนี้ย จะเป็นไปได้ไหมนะที่จะแบบ มาเป็นแฟนกันได้ อะไรแบบเนี้ย อืม ใช่นี่แหละ ก็จะประมาณนี้นะคะชาวกลุ่มที่หนึ่งนะโอเคเดี๋ยวไปต่อกับชาวกลุ่มที่สองกันค่ะ สวัสดีค่ะชาวกลุ่มที่สองคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะคิสนะคะ อืม มา เดี๋ยวขอดูหน่อยว่า คนที่คุณนึกถึงนะคะชาวกลุ่มที่สองเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ชาวกลุ่มที่สองขอดูหน่อยค่ะ Four of Pentacles Nine of Pentacles Knight of Swords The Strength นะคะ อืม เดี๋ยวนะ โอเค เอ่อ ถ้าเป็นกรณีที่คุณมาถามถึงคนเก่าเนี่ย ทุกวันนี้เขาคิดว่า โอเค การที่ คุณ ชิลๆแบบนี้อยู่ได้ด้วยตัวเองแบบนี้ มันอาจจะแปลว่า คุณมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้ว อะไรแบบเนี้ย เออ แล้วก็ เขาคิดว่า บางคนอ่ะเขาแอบคิดว่า คุณน่ะ จริงๆแล้วอ่ะคุณยังไม่พร้อมมีใครหรือเปล่า ด้วยลักษณะภายนอกของคุณนะคือเขามองคุณมาแล้วเขารู้สึกว่า คุณดูพึ่งพาตัวเองได้ หาเงินเก่ง ดูแลจัดการทุกอย่างในชีวิตตัวเองได้นะ บางคนเป็นหัวหน้าคนด้วยนะคะ อืม คุณเก่งขนาดเนี้ย คุณ คุณแฮปปี้ขนาดเนี้ย เขาไม่แน่ใจว่า คุณอยากจะมีแบบ คุณอยากจะมีความสัมพันธ์ที่มันจริงจังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาไม่ค่อยแน่ใจว่าคุณแบบ คุณอยากจะมีแฟนหรือเปล่าหรือไม่อยากมีอะไรเงี้ย แต่สำหรับเขาอะคือเขา เขาอยากเข้ามาหาคุณแหละ เขาก็เลยคิดแบบนี้ว่าแบบ เหมือนลังเลว่า เอ๊ะ จะเข้ามาหาคุณดีไหม อะไรแบบเนี้ย คือบางคนอะเขากำลังคิดถึงเรื่องการติดต่อมาหาคุณ อืม เหมือนคิดว่าแบบจะเอายังไงดี จะเข้าหายังไงดีให้สามารถกลับมาอยู่ในชีวิตคุณได้ หรือจะเข้าหายังไงดีให้สามารถเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้ อืม นี่แหละ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีกคะ Knight of Cups Four of Swords อ่าคนเก่านี่ เอ่อ โอเค ถามว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณใช่ไหม กรณีแรกนะ เขาคิดว่าคุณนะยังไม่ลืมคนเก่า กรณีแรกนะ บางคนเขาคิดว่าคุณนะยังไม่ลืมคนเก่า คุณยังมีคนเก่ากลับมาพูดคุยด้วยหรือ เนี่ย คุณไม่ คุณยังไม่ลืมคนเก่าแน่เลย บางคนคุณอาจจะแบบว่ายังพูดถึงคนเก่าอยู่ ยังแชร์ ยังโพสต์อะไรที่มันสื่อไปถึงเรื่องเก่าๆในอดีตอยู่นะคะ แล้วก็บางคนนะ ถ้าเกิดคุณมาถามถึงคนเก่า เขากำลังคิดอยู่ว่า เขาจะกลับเข้ามาหาคุณดีไหมอะไรอย่างเงี้ย คือ คือการกลับมา คือตอนนี้เขามีความคิดว่าเขาอยากกลับมา แต่เขาไม่แน่ใจว่ากลับมาแล้วเนี่ย มันจะแบบ มันจะ work ไหม เขากลัวความสัมพันธ์นี้มันต่อไม่ติด กลัวกลับมาแล้วโดนคุณปฏิเสธ กลัวกลับมาแล้วกลายเป็นว่าเขาเป็นคนที่หน้าแตกซะเองอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีกคะ ควีนถ้วย เจ็ดไม้เหรอ ห้าถ้วย หนึ่งถ้วย เออ ถ้าเป็นกรณีคนใหม่ๆ คนคุยอะไรเงี้ย อืม เขาคิดว่า มันจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเขาจะ ถ้าเขาจะเข้ามาเยียวยา ถ้าเขาจะเข้ามาเป็นรักใหม่ เขา เขากำลังคิดอยู่ว่าเขามีสิทธิ์มีโอกาสนั้นไหม เขามีโอกาสที่จะเป็นคนใหม่ หรือเปล่า อืม คุณจะเปิดใจยอมรับเขาไหมนะ หรือคุณจะยังจมปักอยู่กับอดีต แล้วก็สำหรับคนเก่า เขาก็เขากำลังคิดอยู่จริงๆนะ เขากำลังคิดอยู่จริงๆว่า เขาจะเข้ามาติดต่อคุณยังไงดี เขาจะกลับเข้ามาหาคุณยังไงดี เขาจะ ส่งข้อความมาด้วยรูปประโยคไหนดี เพื่อให้คุณ เพื่อให้คุณรู้สึกได้ว่า เฮ้ย เขายังอยากกลับมา เขายังมีเยื่อใย เขายังรักคุณอยู่ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ อะไรอย่างเงี้ย บางคนนะเขาอยากขอโทษคุณในเรื่องบางอย่าง เรื่องในอดีต มันเป็นอดีตที่ มันอาจจะฝังใจคุณแล้ว โมเมนต์นั้นมันอาจจะยังฝังใจเขา อะไรเงี้ย อืม ใช่ แล้วเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีกคะ กลุ่มสอง อัศวินเหรียญ The Star สองถ้วย เก้าดาบ เขาอยากกลับมาหาคุณจริงๆนะ เขาอยากกลับมาหาคุณจริงๆ เขาอยากกลับมาหาคุณในเคสในกรณีที่เป็นคนเก่า อยากกลับมาหา แล้วเขาก็คิดไม่ตก คิดกังวลไปหมดว่า กลับมาแล้วมันจะดีไหม อะไรเงี้ย กลับมาแล้วมันจะแบบ มันจะกลายเป็นตัวเขาเองไหมที่แบบ กลายเป็นคนที่ยังไม่ลืมอดีตคนเดียว อะไรเงี้ย กลายเป็นคนเดียวที่ยังไม่ move on บางทีคุณอาจจะ move on ไปแล้วก็ได้ อะไรแบบเนี้ย อืม แล้วก็ในเคสคนใหม่ที่เขาอยากได้โอกาส ก็คือเหมือนเขาแบบกังวลนะว่าแบบ กังวลกับอดีตเก่าๆของคุณ เหมือนเขาอยากให้คุณ move on จากอดีตเก่าๆ เพื่อมาเริ่มต้นใหม่ แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าแบบ คุณจะทำได้หรือเปล่า หรือตัวเขาเอง หรือ หรือบางคนอาจจะสลับกัน คือกลายเป็นตัวเขาเองที่ยังลืมคนเก่าไม่ได้ก็ได้ คือเขาก็อาจจะกังวลว่า ตัวเขาเองอะ จะทำยังไงดีเพื่อ เพื่อให้ move on จากคนเก่าแล้วมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อะไรเงี้ย เออ กลุ่มที่สองก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อกับชาวกลุ่มที่สามกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่สามนะคะ คนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ Girl Talk นะคะ มา ขอดูหน่อยค่ะว่าคนที่คุณนึกถึง คนที่คุณมาถามถึงนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ The World อือฮึ Page of Cups Tower Six of Wands นะคะ อืม เขารู้สึกว่าทุกวันนี้การสื่อสารระหว่างคุณกับเขา มันเป็นการสื่อสารแบบเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้มากมาย แล้วก็ตอนนี้เขารู้สึกได้ถึงระยะห่างระหว่างคุณกับเขานะคะ บางคนมีเรื่องระยะทางเข้ามานะคะ บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ไกลถึงต่างประเทศเลยนะคะ ด้วย The World ที่ขึ้นมาเนาะ The World หกไม้นะคะ บางคนอาจจะพูดคุยอยู่กับชาวต่างชาตินะ เขาคิดอะไรอะเหรอ เขาคิดว่าเขาอยากเดินทางมาเจอคุณอะ เท่าที่เห็นตรงเนี้ย อยากเจอคุณ หรือบางคนเขาอาจจะอยากให้คุณเดินทางไปหาเขาก็ได้นะ เขาอยากให้มีการเดินทางเกิดขึ้น เพื่อที่จะได้เจอกัน อืม เท่าที่เห็นตรงเนี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่า ระยะทางเนี่ยเป็นอุปสรรคกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามากๆ มันทำให้คุณกับเขาทะเลาะกันบ่อย ทำให้แบบสถานการณ์ของคุณกับเขาเนี่ยไม่แน่นอนนะคะ อืม เขามองว่าระยะทางคือปัญหาด้วย ในบางคนนะ Two of Pentacles คิดอะไร Two of Pentacles หนึ่งเหรียญ The Sun Queen เหรียญ โอ้โห เอาจริงๆเขา เขาจริงจังกับคุณมากนะ ส่วนใหญ่กลุ่มนี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทาง เขาอยากเจอคุณจริงๆ เขาอยากเจอคุณจริงๆ เขาอยากเป็น คือเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบ โอเค ถ้า ถ้าจะเลือกที่จะคบใคร จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใคร มันก็ต้องเป็นคนนี้เท่านั้น อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ อ่ะ มีความเป็นผู้ใหญ่ หาเงินเก่ง มีความมั่นคงนะ เขามองว่าคุณไม่เหมือนคนอื่นๆ ที่เขาเคยคุยมา ที่คุณเคย ที่เขาเคยเจอมา อะไรอย่างเงี้ย อืม เราว่าเขา เขาค่อนข้างจริงจัง เขาค่อนข้างจริงจัง แล้วเขาก็คิดว่าคุณน่ะไม่รีบร้อน ทำไมคุณถึงไม่รีบร้อน เขาไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงไม่รีบร้อน ทำไมคุณถึง ดึงเวลาปล่อยระยะเวลาให้มันยาวนาน อืม บางคนก็คิดงี้ คิดอะไรอีก The Chariot นี่เขาอยากเจอคุณจริงๆนะ เขาอยากเดินทางมาเจอคุณจริงๆ เขาอยากเจอคุณ มาก โอ้โห แบบไพ่เดินทางขึ้นมาแบบสามใบอะ บางคนอะ บางคนเขาอาจจะเคยขอให้คุณแบบ เดินทางไปเจอเขาหรือเปล่า แล้วคุณปฏิเสธหรือเปล่า หรือบางคนเขา เขาขอเดินทางมาเจอคุณอะ เขาขอแบบขอเจอตัวจริงหน่อยได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วคุณเป็นคนปฏิเสธเขาหรือเปล่า อืม เขาอยากเจอคุณมาก เขาอยากเจอคุณมาก แต่เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ว่า ลึกๆจริงๆในใจแล้วอะ คุณปรารถนา คุณต้องการที่จะเจอเขาจริงๆหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วคุณไม่อยากเจอหน้าเขา คุณแค่ต้องการจะคุยกับเขาเล่นๆเล่นๆเฉยๆ อืม เนี่ย คุณน่าจะคุยกับชาวต่างชาติหรือไม่ก็แบบอยู่คนละจังหวัดก็ได้อะ หรือหรือบางคนน่ะ กลุ่มเนี้ยถ้าเกิดไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้อยู่ถึงต่างประเทศอะไรเงี้ย อยู่จังหวัดเดียวกันอะไรเงี้ย คือเขาก็อยากเจอคุณอะเจอแล้วก็อยากเจออีก อืม เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีก ห้าดาบ เก้าดาบ หก Temperance High Priestess เขากลัวว่าคุณจะหายไปจากชีวิตเขาในที่สุด ตอนนี้เขากลัว อย่างที่บอกว่าเขารู้สึกว่าคุณกับเขาอะเริ่มมีระยะห่างกันมากขึ้น การสื่อสารมันเริ่มเป็นการสื่อสารแบบเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้เยอะแยะมากมาย มันก็เลยเป็นสิ่งที่เขาค่อนข้างกลัว กลัวว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเลือกที่จะไม่ไปต่อกับเขา สุดท้ายแล้วคุณจะเทเขา คุณจะไม่ไปต่อ อืม คุณจะไม่คุยกับเขาแล้ว คุณเบื่อเขาแล้ว อะไรแบบนี้ เขาค่อนข้างกลัว กลัว energy คุณที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ ชาวกลุ่มที่สามนะ เดี๋ยวมาต่อกับชาวกลุ่มที่สี่กันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่สี่ คนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ Healing Heart นะคะ มา ขอดูหน่อย เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณคะ ชาวกลุ่มที่สี่ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ หนึ่งเหรียญ สิบดาบ เด็กถ้วย คิงถ้วยนะคะ อืม เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะ เอ่อ ถ้าในเคสที่เลิกกันไปแล้ว หรือเป็นคนคุยเก่า หรือตอนนี้มีระยะห่างอะไรเงี้ย เขาคิดว่าแบบ เอ๊ะ คุณมีคนที่ชอบอยู่แล้วหรือเปล่า ตอนนี้คุณมีใครเข้ามาหรือเปล่า คุณมีรักใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่า คุณเทความสนใจ เทความจริงจังไปที่อีกฝ่ายหนึ่งแล้วหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะ อืม และมันก็เป็นความคิดอีกแบบหนึ่งว่าเขา เขา เขาคิดว่าตอนเนี้ยเขารักคุณมากเกินไปแล้ว มากเกินจนเขาไม่รักตัวเอง หรือมันมากเกินไปจนเขาไม่เป็นตัวของตัวเองก็ได้ ใช่ คือ คือเหมือนเขาเริ่มรู้ตัวว่าเขาเริ่มปล่อยให้คุณเข้ามามีอิทธิพลกับความรู้สึกเขา อืม เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีก ควีนถ้วย ควีนถ้วย คิงถ้วย เก้าถ้วย อืม เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีกเนี่ย The World ในสายตาเขานะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ perfect นะ ค่อนข้างที่จะดูดี ใครๆก็อยากเข้ามาทำความรู้จักนะคะ ใช่เขากำลังคิดอยู่ว่าตอนนี้คุณแอบมีใครหรือเปล่า คุณแอบมีตัวเลือกหรือเปล่า หรือ หรือบางทีก็อาจจะรู้กันอยู่แล้วก็ได้ว่าว่าคุณมีตัวเลือกอะไรเงี้ย อืม เขาอาจจะรู้ว่าคุณมีตัวเลือก แล้วเขาก็คิดว่าแบบ ใช่ ตอนนี้เขาไม่แน่ใจ เขาเขาไม่มั่นใจกับความรู้สึกคุณเลยว่า ตอนนี้คุณรักเขาไหม หรือตอนนี้คุณ คุณกำลังรักตัวเอง คุณกำลัง คุณกำลังแบบรักสนุก สนุกกับการคุยกับคนนั้นคนนี้ อะไรอย่างเงี้ย อืม นั่นแหละ <sighs> แล้วเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีก แปดถ้วย สามไม้ อัศวินไม้ สองดาบ เนี่ย เขา เขาคิดว่า แบบ แบบแรกนะ ถ้าตอนนี้คุณเริ่มมีระยะห่างกับเขานะ เขาคิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานน่ะ คุณกับเขาจะค่อยๆหายออกไปจากชีวิตกันเอง เดี๋ยวคุณจะต้องทิ้งเขาไว้ตรงนี้แน่ๆ เดี๋ยวคุณจะต้องเดินหนีจากเขาไปแน่ๆ คุณเทเขาแน่ คุณไปแน่นะ กับอีกแบบนึงคือเขากำลังคิดอยู่ว่า หรือในสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยตรงนี้ เขาจะยอม เขาจะเลือกถอยออกมาก่อนดีหรือเปล่า เพื่อเซฟใจตัวเอง อะไรแบบนี้นะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีก เท่าไหร่นะ อ่ะ The Fool หกดาบ อืม เก้าดาบ Emperor โอเค อืม เขาจะพยายามเข้มแข็งให้มากขึ้น เขากำลังพยายามใจแข็งอยู่ คือจริงๆอะตอนนี้เขาใจอ่อน เขากำลังหวั่นไหวเรื่องคุณอยู่ กำลังคิดเยอะกังวล คิดมากเรื่องคุณอยู่ แต่เขากำลังตกลงกับตัวเองอะว่าโอเค เขาจะตัดสินใจเดินออกมาจากคุณ หรือพยายามแบบพยายามมีระยะห่างกับคุณมากขึ้น เพื่อให้ตัวเองอะเข้มแข็งกว่านี้ เพราะเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาอ่อนแอ เขาไม่อยากเป็นคนที่อ่อนแอ เขาไม่อยากอยู่ในเวอร์ชันนี้ เขาอยากจะเข้มแข็งเหมือน Emperor เขาก็เลยเลือกที่จะแบบโอเค เขาตัดสินใจแล้วว่าโอเค เขาจะพยายามกลับมาอยู่กับตัวเองก่อน มาโฟกัสตัวเองก่อน อืม ประมาณนี้นะคะ ชาวกลุ่มที่สี่ ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่านอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ ไอ จี ของเรานะคะ รายละเอียดทุกๆอย่างจะอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย